สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน พบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับ ถ้าพูดถึงสำนักทางไสยเวทของภาคใต้แล้ว หลายคนคงจะนึกถึงสำนักสงฆ์เขาอ้อในจังหวัดพัทลุง สำหรับประวัติของสำนักสงฆ์เขาอ้อนะครับ ที่ว่านี้ตั้งอยู่ในจังหวัดพัทลุง อยู่ในเขตอำเภอควนขนุน สาเหตุที่ตั้งอยู่ในบริเวณนั้น ก็เพราะว่าที่บริเวณแห่งนั้นเป็นสถานที่สำคัญในอดีต สำหรับวัดเขาอ้อนั้นนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด หรือกว่า เก้าร้อย ปีมาแล้ว จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญฉบับหนึ่ง ซึ่งทางวัดได้เก็บรักษาไว้อย่างดีก็คือ สารตราของเจ้าพระยาเมืองนครศรีธรรมราช ที่มาถึงพญาแก้วโกศพิชัยบดินทร์สุรินทรเดชอภัยพิริยพาหะ เจ้าเมืองพัทลุง ในเมื่อวันเสาร์เดือนเก้าขึ้นแปดค่ำปีรกา จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ สมัยของแผ่นดิน พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา ซึ่งก็มีความว่า ด้วยขุนศรีสมบัติ นายกองสุราเข้าไปฟ้องว่า ที่วัดเขาอ้อสร้างมาก่อนแล้วกับรกร้าง สิ่งก่อสร้าง ชำรุดทรุดโทรมลงมาก คราวหนึ่ง พระมหาอินทราชจากปัตตานีได้มาเป็นเจ้าวัด และได้มีการปฏิสังขรณ์วัดขึ้นมาใหม่ โดยมีตาผ้าขาวขุนแก้ว เสนาขุนศรีสมบัติ เป็นหัวหน้าฝ่ายคฤหัสถ์ก็พากันช่วยซ่อมแซมพระพุทธรูปในถ้ำหนึ่งองค์ ซึ่งปลักหักพังแล้วเสร็จ ก็ได้ดำเนินการสร้างเสนาสนะอื่นๆ จนเป็นที่อยู่อาศัยของสงฆ์ได้ และต่อมาครับ เมื่อพระราชทานวิสุงคามสีมาแล้ว พระมหาอินทราชกับคณะดังกล่าว ก็ได้จัดการสร้างพระอุโบสถ ตาพระขาวขุนแก้วเสนาได้มีหนังสือขอพระราชทาน คุมเลข ยกเว้นการใช้งานหลวงต่างๆ ถวายแก่วัด ในการสร้างพระอุโบสถห้าคนครับ ก็คือมีนายเพ็ง นางพรหม นายนัท นายคง และก็นายกุมาร ครั้นเมื่อพระอุโบสถสร้างเสร็จแล้วก็มีหนังสือบอกถวายพระราชกุศลไปให้พระเจ้าอยู่หัวท่านได้ทรงทราบ ทรงพระมหากรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริดองค์หนึ่ง หล่อด้วยเงินอีกองค์หนึ่ง ทรงไปประดิษฐานไว้ที่วัดเขาอ้อ แล้วพระมหาอินทราชพร้อมด้วยสัปปบุรุษทายก ได้ช่างเขียนลายลักษณะพระพุทธบาท ทำมณฑป กว้างห้าวาสูงหกวาขึ้นบนไหล่เขาอ้อ เป็นประดิษฐานลายลักษณ์พระพุทธบาท ในต่อมาครับ พระมหาอินทราชเจ้าทรงเห็นว่า ลายลักษณ์ที่จ้างช่างเขียนไว้มันไม่ถาวร จึงพร้อมด้วยขุนศรีสมบัติเรียรายเงินจากผู้ที่ศรัทธาได้สิบตำลึง และก็ได้มีการบันทึกทางประวัติศาสตร์ของเมืองพัทลุงที่กล่าวถึงความสำคัญ ของวัดเขาอ้อหรือสำนักสงฆ์เขาอ้อที่เกี่ยวข้องกับวิชาไสยศาสตร์ความว่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ครั้งที่พม่ายกทัพมาตีเมืองชุมพรเมืองชัยยาเมืองนครศรีธรรมราชได้เป็นผลสำเร็จ แล้วยกทัพตีมาเรื่อยๆ พระยาพัทลุง ขุนกับพระมหาช่วยวัดป่าเลไล ชาวบ้านน้ำเลือดซึ่งเป็นศิษย์อาจารย์วัดเขาอ้อ มีความรู้เชี่ยวชาญในทางไสยเวท ท่านได้ลงตะกรุดผ้าประเจียดให้แก่ไพร่พล แล้วก็ได้แต่งเป็นกองทัพ ยกทัพไปคอยรับทัพพม่าอยู่ที่ตำบลท่าเสียด ครั้นเมื่อทัพพม่ายกกำลังมาเห็นกองทัพไทยจากพัทลุงมีกำลังมากกว่าตน แต่ว่าที่แท้จริงแล้วนะครับมีกำลังน้อยกว่ากองทัพพม่าหลายเท่าเลย แต่ด้วยอำนาจของพระเวทมนตราและคาถา ที่ท่านพระอาจารย์มหาช่วย ท่านได้นั่งบริกรรมภาวนาอยู่เบื้องหลัง ท่านได้ทำการผูกหุ่นพยนต์ขึ้นเป็นทหารสูงใหญ่ ให้ข้าศึกมองเห็นเป็นคนจำนวนมาก และมีกำลังร่างกายสูงใหญ่ ดุดันผิดปกติ กองทัพของพม่าจึงยกทัพกลับไป พระมหาช่วยมีความชอบ ทรงกรุณาโปรดเกล้าให้ลาสิกขาแล้วทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นพระยาทุกขราช เป็นผู้ช่วยราชการเมืองพัทลุง ชาวเมืองพัทลุงท่านก็ได้ยกย่องพระมหาช่วยเป็นวีรบุรุษ ท่านจึงได้ร่วมกันสร้างอนุสาวรีย์ประดิษฐานไว้ที่สามแยกท่ามีหรำ อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ในบริเวณเขาอ้อมีถ้ำหลายแห่งเช่นถ้ำพระ หรือถ้ำฉัตรทรานบรรพต ใช้สำหรับการปลุกเสกพระเครื่องและวัตถุมงคลจตุคามรามเทพถ้ำไทรถ้ำหอม และถ้ำท้องพระโรงครับ วัดเขาอ้อแต่ดั้งเดิมนี้ก็เรียกว่าวัดประดู่หอม ซึ่งก็ได้เปลี่ยนนามมาเป็นวัดเขาอ้อในสมัยพระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพตเป็นเจ้าอาวาส นับได้ว่าเป็นวัดที่เก่าแก่และสำคัญที่สุดวัดหนึ่งในจังหวัดพัทลุงเลยครับ โดยตั้งอยู่ที่ริมทางรถไฟก่อนที่จะถึงสถานีรถปากคลองเพียงสองกิโลเมตรเท่านั้น ขึ้นอยู่ในเขตอำเภอมะกอกเหนือ อำเภอควนขนุน วัดเขาอ้อนี้เป็นวัดสำคัญและมีบทบาทวัดหนึ่งในสมัยอยุธยา แต่สมัยต่อมาขาดการดูแลจนกลายเป็นวัดร้าง ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ พระมหาอินทราชซึ่งเดินทางมาจากเมืองปัตตานีมาเป็นเจ้าอาวาส ท่านก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ซากปรักหักพังต่างๆ ที่มีอยู่ เช่นพระพุทธรูปในถ้ำสิบองค์ ตลอดถึงพระอุโบสถและเสนาสนะอื่นๆ หลังจากนั้นพระมหาอินทราชท่านก็ได้หนังสือไปกรุงศรีอยุธยาเพื่อขอพระราชกุศลแด่พระเจ้าอยู่หัว ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าบรมโกรธ พระองค์ทรงโปรดเกล้าพระราชทานพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริดหนึ่งองค์ พระพุทธรูปหล่อด้วยเงินหนึ่งองค์ให้แก่วัดเขาอ้อ ชาวบ้านต่างก็เรียกขานพระพุทธรูปสององค์นี้ว่า รูปเจ้าฟ้าอิ่มและรูปเจ้าดอกมะเดื่อ สำหรับพระพุทธรูปเจ้าฟ้ามะเดื่อที่ว่านี้ยังมีผู้เล่าประวัติออกไปว่า ก็เพราะอดีตนายมะเดื่อหรือพระเจ้าเสือแห่งกรุงศรีอยุธยา และเชื่อกันว่านายมะเดื่อนั้นเป็นโอรสของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้เดินทางไปศึกษาวิทยากรในสำนักเขาอ้อ โดยยกกันไปทั้งครอบครัว หนึ่งในจำนวนนั้นมีเชื้อพระวงศ์แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นสายใดชื่ออิ่มอยู่ด้วย ครั้นพอท่านศึกษาได้พอสมควรแล้ว ก็เดินทางกลับกรุงศรีอยุธยาเข้ารับราชการจนกระทั่งเสด็จขึ้นเสวยราชเป็นพระเจ้าเสือ ในขณะที่อยู่วัดเขาอ้อท่านก็ได้สร้างปูชนียวัตถุไว้เป็นอนุสรณ์อย่างหนึ่งก็คือพระพุทธรูปที่ว่านี้ ซึ่งต่อมาชาวบ้านทราบว่าผู้ที่เดินทางไปศึกษาวิทยาคุณในครั้งนั้นถึงเป็นเจ้าฟ้า จึงได้ถวายนามพระพุทธรูปองค์นั้นตามชื่อผู้สร้างคือเจ้าฟ้ามะเดื่อเพื่อเป็นอนุสรณ์ เพราะสร้างตั้งแต่เป็นเจ้าฟ้ามะเดื่อ ส่วนเจ้าฟ้าอิ่มนั้นก็เช่นกัน สร้างขึ้นโดยราชวงศ์องค์หนึ่ง ซึ่งท่านมีนามเดิมว่าอิ่มซึ่งต่อมาได้เป็นใครก็ไม่อาจจะทราบได้ ผลแต่การศึกษาของเจ้าฟ้ามะเดื่อหรือพระเจ้าเสือแห่งกรุงศรีอยุธยา ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญในทางวิทยาการด้านนี้ และต่อมาพระมหาอินทราชท่านก็ได้สร้างพระพุทธบาทจำลองด้วยมณฑปไว้บนเขาอ้อ สร้างพระพุทธไสยญาติหนึ่งองค์และสร้างเจดีย์ไว้บนเขาสามองค์ เมื่อท่านพระมหาอินทราชท่านได้ออกจากวัดไปก็ทำให้วัดมีสภาพเสื่อมโทรมอีกครั้ง ท่านประขาวขุนแก้วเสนาและขุนศรีสมบัติพร้อมด้วยบรรดาชาวบ้านใกล้เคียง ได้ไปนิมนต์พระมหาคง จากวัดพระนางตุงมาเป็นเจ้าอาวาส ตั้งแต่นั้นมาวัดก็ค่อยๆเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆวัดเขาอ้อมีเจ้าอาวาสปกครองกันมา มากมายหลายสิบรูปล้วนแต่มีความเชี่ยวชาญทางด้านไสยศาสตร์มีชื่อเสียงโดยทั่วไปทั้งภาคใต้ ชาวพัทลุงและชาวใกล้เคียงเชื่อกันว่าวัดเขาอ้อมีความศักดิ์สิทธิ์และชื่อเสียงทางด้านไสยศาสตร์มาตั้งแต่โบราณกาล และตามตำนานท่านได้กล่าวว่า ก่อนที่จะมาเป็นวัดเขาอ้อหรือสำนักสงฆ์เขาอ้อในปัจจุบันนี้ จุดกำเนิดนี้ดั้งเดิมเป็นที่บำเพ็ญสมณะของพรตของพราหมณ์มาหลายรุ่น อันเนื่องจากภายในถ้ำเขาอ้อนั้นเป็นทำเลที่ดีมาก ตัวเขาอ้อเองก็อยู่บนเส้นทางสัญจรของชุมชนในอดีตเมืองที่เจริญในละแวกนั้นได้แก่สทิงปุระหรือสทิงพาราณสี ซึ่งก็คืออำเภอสทิงพระในปัจจุบันนี้เองครับ ประวัติของเมืองสทิงปุระนั้นก็เกี่ยวข้องกับพราหมณ์อยู่มาก แม้กระทั่งในสมัยศรีวิชัยที่ศาสนาพุทธแพร่อิทธิพลทั่วแหลมมลายู ในบริเวณนั้น ก็คือเขตเมืองพัทลุงในปัจจุบัน ยังเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของพราหมณ์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์บอกว่า เป็นเมืองที่มีชุมชนหนาแน่นที่สุดในขณะนั้น ต่อมาก็มีพราหมณ์ผู้ทรงวิทยาคุณก็คือฤาษีคณะหนึ่ง ท่านได้ไปบำเพ็ญพรตอยู่ที่ถ้ำบนเขาอ้อบำเพ็ญพรตจนเกิดอิทธิฤทธิ์ต่างๆตามตำราอาถรรพ์เวทพระเวทอันดับสี่ของคัมภีร์พราหมณ์ แล้วท่านก็ได้ถ่ายทอดวิชานั้นๆต่อๆกันมา พร้อมกันนั้นก็ได้จัดตั้งสำนักถ่ายทอดวิชาความรู้แก่ผู้สนใจ ซึ่งตามวรรณะแล้วพราหมณ์มีหน้าที่ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แก่เชื้อพระวงศ์หรือวรรณกษัตริย์และลูกหลานผู้นำ เพื่อจะนำไปทำความรู้ในการปกครองคนต่อไป สำหรับสำนักสงฆ์เขาอ้อสมัยนั้นมีฐานะคล้ายๆกับสำนักที่สาปาโมกของพราหมณ์ผู้ทรงคุณวุฒิ และได้ถ่ายทอดวิชาต่างๆให้พราหมณ์ สืบต่อๆกันมา ซึ่งเท่าที่สืบค้นหาหลักฐานก็พบว่าวิชาที่ถ่ายทอดให้คณะศิษย์นอกจากวิชาในเรื่องปกครอง ตามตำราธรรมาสแล้ว ก็ยังมีเรื่องพิธีกรรมฤกษ์ยามการจัดทัพตามตำราพิชัยสงครามตลอดไปถึงไสยเวทและการแพทย์ตามตำนานบอกว่า วิชาสองสายสืบทอดโดยพราหมณ์จารย์ผู้เฒ่าสองคน ซึ่งสืบทอดกันมาแต่ละสายตลอด การสืบทอดวิชาของสำนักเขาอ้อได้ดำเนินเช่นนั้นไป จนกระทั่งมาถึงพราหมณ์รุ่นสุดท้าย และได้เห็นว่าไม่มีผู้รับสืบทอดต่อแล้วประกอบกับเล็งเห็นว่าสิ้นท่านแล้วสถานที่แห่งนั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ พราหมณ์ผู้บรรลุพระเวทหลายคนได้ฝังร่างไว้ที่นั่น สถานที่นั้นจึงสำคัญเกินที่จะปล่อยให้รกร้างไปได้ พราหมณ์ผู้เฒ่าท่านจึงได้เล็งหาผู้ที่จะมาสืบทอดและรักษาสถานที่สำคัญนี้ไว้ ประกอบกับในขณะนั้น อิทธิพลทางพระพุทธศาสนา ได้แพร่เข้ามาลายล้อมเขตเมืองพัทลุงแล้วบริเวณข้างๆในบริเวณเขาอ้อก็มีวัดอยู่หลายวัด มหาพราหมณ์ทั้งสองท่านเล็งเห็นว่า ต่อไปภายภาคหน้าพุทธศาสนาจะยั่งยืนและแพร่อิทธิพลในดินแดนแถบนี้ การที่จะฝากอะไรไว้กับผู้ที่ยั่งยืนและอิทธิพลน่าจะเป็นการดีกว่า ท่านเลยตัดสินใจนิมนต์พระภิกษุรูปหนึ่งมาจากวัดน้ำเลี้ยวให้มาอยู่ในถ้ำนี้แทนท่าน จากนั้นก็มอบคัมภีร์พระเวทศักดิ์สิทธิ์ของบุรพาจารย์พราหมณ์พร้อมกันนั้นท่านก็ได้ถ่ายทอดวิชาทางไสยเวทให้ รวมทั้งวิชาทางการแพทย์แผนโบราณแก่ท่านพระภิกษุรูปแรก ที่พราหมณ์ผู้เฒ่านิมนต์มา มีนามว่าทอง วัดเขาอ้อมีลักษณะที่พิเศษครับที่มักจะมีเจ้าอาวาสที่ชื่อต้องทองติดต่อกันมาหลายรูป ซึ่งต่อมาเจ้าอาวาสของวัดเขาอ้อทุกรูปก็จะได้รับการถ่ายทอดวิชาตามคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของบุรพาจารย์พราหมณ์สืบต่อกันมา ทำให้เป็นผู้ทรงคุณวิเศษในด้านทางไสยเวทวิทยาคมเป็นที่ประจักษ์มาทุกยุคทุกสมัย ด้วยเหตุผลดังกล่าววัดเขาอ้อจึงมีชื่อเสียงในทางไสยเวทและการแพทย์แผนโบราณ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับว่าน ภายหลังจึงมีพิธีแช่ว่าน พิธีกรรมทางไสยเวทหลายอย่างขึ้นที่นั่นจนเป็นที่เลื่องลือไป วัดเขาอ้อเป็นแหล่งวิทยาคมทางไสยศาสตร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล มีพระเจจิอาจารย์ผู้สืบทอดวิชาทางไสยศาสตร์ต่างๆ ก็เป็นที่พึ่งที่เคารพศรัทธาของประชาชนทั่วไป เช่นพระอาจารย์ทองเท่าหรือพระครูสิทธิยาภิรัตน์เอียด พระอาจารย์นำแก้วจันทร์ พระอาจารย์ศรีเงิน วัดดอนศาลา พระครูพิพัฒน์เสรินทรอาจารย์คง วัดบ้านสวน พระอาจารย์ปานวัดเขาอ้อ และอีกหนึ่งในฆราวาสที่รู้จักกันดีก็ได้แก่ พลตำรวจตรีขุนพันธ์ราชรักชเดช วัดเขาอ้อหรือสำนักเขาอ้อ มีลักษณะคล้ายสำนักทิศาปาโมกของพราหมณ์ หรือฤาษีผู้ทรงคุณวิชาที่ถ่ายทอด นอกจากวิชาการปกครองตามตำราธรรมศาสตร์แล้ว พราหมณ์ผู้ทรงคุณวุฒิได้ถ่ายทอดเรื่องพิธีกรรมฤกษ์ยาม การจัดทัพตามตำราพิชัยสงคราม ตลอดจนไสยเวทและการแพทย์ สำนักสงฆ์เขาอ้อได้มีความเจริญรุ่งเรือง และบางครั้งก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา จนสมัยของเจ้าอาวาสรูปที่เก้าคืออาจารย์ทองเท่า หรือพระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพตซึ่งมีความชำนาญทางไสยศาสตร์มาก ได้มีการบำรุงและปรับปรุงและพัฒนาวัดเขาอ้อจนมีชื่อเสียงขึ้นมาอีกครั้ง สำหรับวัดเขาอ้อได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ตามตำนานเบื้องต้นนะครับ ฟังดูก็ออกจะเหลือเชื่อ แต่เมื่อวิเคราะห์กันด้วยเหตุผลมีส่วนเป็นไปได้มาก มีข้อสังเกตอยู่สามจุดคือ หนึ่ง ความสวยงามเรื่องสถานที่ วัดเขาอ้อเป็นอารามในถ้ำอารามแรกในละแวกนั้น ที่ไม่เคยปรากฏว่าเป็นที่นิยมของพระภิกษุในสมัยนั้น ส่วนทำเลเล่าก็สวยงามน่าอยู่ ภายในถ้ำมีทางเดินทะลุภูเขาได้ ลมโกรกเย็นสบาย ด้านหนึ่งติดทุ่งนา อีกด้านหนึ่งติดคลองใหญ่ อันเป็นทางสัญจรสายสำคัญในสมัยนั้น ทำเลที่ดีอย่างนี้ พวกพราหมณ์ที่นิยมในทางวิเวก ชอบใช้เป็นที่บำเพ็ญพรต สอง วิชาเด่นของวัด วิชาเด่นของวัดเขาอ้อคือไสยเวท เป็นที่ทราบกันว่าในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนานั้น ไม่มีวิชาใดที่สอนเกี่ยวกับไสยเวท แต่ในคัมภีร์ของพราหมณ์นั้นมีเด่นชัด ถึงขนาดเป็นคัมภีร์หนึ่งต่างหาก ต่อมาจากไตรเวท คือคัมภีร์สำคัญของพราหมณ์ มีสามส่วนคือ หนึ่ง ฤคเวท เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมบทสรรเสริญเทพเจ้า สอง ยรุรเวทเป็นคัมภีร์ส่วนรวมบทสวดอ้อนวอนในพิธีบูชายัญต่างๆ สาม สามเวท เป็นส่วนที่รวบรวมบทเพลงขับสำหรับสวดหรือร้องเป็นทำนองในพิธีบูชายัญ รวบรวมวิชาเกี่ยวกับไสยเวทและอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ โดยเฉพาะเรียกว่าอัฐเวท สาม วัตถุมงคลของสำนัก วัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังของสำนักเขาอ้อ แตกต่างไปจากสำนักอื่นๆ กล่าวคือสมัยก่อนไม่มีการทำรูปพระเครื่องหมายถึงการทำรูปพระ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปหรือพระสงฆ์หากแต่ทำเป็นของขลังอย่างอื่นแทน เป็นต้นว่าตะกรุดคด อาจจะเป็นพระเครื่องรางนั้นสืบทอดต่อมาจากพราหมณ์ พราหมณ์ผู้เคร่งครัดจริงๆจะไม่ให้ทำรูปพระ ในขณะที่สำนักอื่นๆในยุคเดียวกันหรือใกล้เคียงล้วนมีหลักฐานพระเครื่องเป็นรูปพระทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นพระร่วง พระสุมกอ พระคง พระนางพญา พระชิ้นเขียวต่างๆที่มีการขุดพบ และนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของสำนักสงฆ์เขาอ้อครับ ตักกะศิลาทางไสยเวทของภาคใต้